ซ่อมใส่ปู หรือว่าลอบปูนะครับ ถึงเวลาซ่อมอีกแล้วซ่อมมาแล้ว
ซ่อมบำรุงก็ลาแล้วก็นี่ลุงต้องเย็บพอปูมันขีบ
ใกล้จะถึงหน้าปูว่างปูมาปูดาวแล้วนะครับผมปูมาปูดาวปูดำ ใกล้ถึงเวลาแล้ว ซ่อมใส่นะครับ ก็ตรวจสอบ ว่ามีรูแหกชำรุด หรือเปล่าถ้ามีก็เย็บ
ส่วนมากมันจะเป็นในตัวนี้ที่ดูก
นะครับ
ที่ลอยดูก
ที่ มันเสียสีระหว่างเหล็กกับทรายเหรอ
หลังล่างเล็กกับเล็กไงเราโซนด้วยบุญด้วยนู่น เวลาเราเก็บมันถึงมันจะโซนมัน
เห็นการ์ดไหม
กับไส้มันมาแต่ไหนมันกับเล็กด้วยกัน
นี่ถ้าว่าได้ปูดำรวดมากมันจะออกสะกดนะบอก
ปูดำไม่คืนเดียวไม่ไกลออก จะต้องคืนมันออก
ถ้ามีเหยื่อคือมันยังไม่ออก
ปิดมาตั้ง
แต่ถ้าหมดเหยื่อเมื่อไรคือ
มันขี่บอกไหม
มันขีบตาอ้วนตรงนี้ <laughs> มันขีบออก คือเศร้าขึ้นมาถึงแต่ว่าไม่มีเหยื่อ แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ในไส้สันนิษฐานได้เลยว่า ตรงตาข่ายตรงนี้ครับเป็นรูปูดำออกซะแล้ว หรือว่ากรณีที่สอง ก็ตัวห้าตรงนี้ครับห้าที่ว่าปูเข้ามันจะมีช่องห้าอยู่ อาจจะง่ายย้อนจนเกินไปมันออกได้ เพราะว่าถ้าว่าไส้มันอยู่รูปแบบนี้ใช่ไหมครับเวลามันเข้าไปมันจะเดินเข้าไปเนี่ยครับ เข้าไปเวลามันออกไม่ได้ กามมันจะมาชนห้าถึงมันจะออกไม่ได้มันจะขึ้นบนหรือว่าลงล่างได้ นะครับ ก็เป็นเทคนิคเวลาปูเข้าไปคือมันจะเวียนอยู่ในเนี่ยครับขึ้นลงขึ้นลง
การตั้ง
จนกว่าเราไปเก็บ
ข้าวดีแต่ว่าต้องให้ถึง
ถ้าถึงเข้าดีนะครับแต่ถ้าระว่างโอ้ยก็คือว่าข้าวไม่ดีแล้ว
โยน พอน้ำเจียวถ้า
เพราะว่ามันเข้าไม่ได้โอ้ย
น้ำเจียวพอหาโยนมันจะแทงเปิดไหมฮะ
น้ำเชี่ยวเหมือนว่าน้ำใต้ทะเล มันจะไหลเร็ว
น้ำเล่งไล่เล่งน้ำนิ่ง
พอไหลแรงถ้างาอยู่ระหว่างน้ำนั้นมัน จะผลักหาให้งา
เปิดไหมเลย
เปิดกว้างพอเปิดกว้างอะไรที่ปูก็จะออกได้
ทำมันถึง
นะครับ ก็สวัสดีครับ